กราบสวัสดีท่านผู้ชมช่อง เซเว่น เซเว่น Friday ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องเป็นเหมือนแบบ part ที่สามแล้ว เรื่องเคลมรถเนี่ย ก็คือมันติดตัวปลายท่อแต่งใช่ไหม แล้วประกันมันไม่ได้คุ้มครอง อันนี้สืบเนื่องมาจากสอง part แรกนะ part แรกก็คือเราเอารถเข้าไปเคลมที่อ่าศูนย์ซูซูกิบางบัวทองนะ เดี๋ยวจะขึ้นตัว ไอ ไว้ อันนี้คือ part แรก ส่วน part ที่สองก็คืออ่าไปเปลี่ยนท่อร้านพี่แอน เพราะว่าเหมือนปลายท่ออะตัวเลสตัวไทเทเนียมอ่ะมันดัดไม่ได้เหมือนเลสก็คือมันเป็นไทเทเนียม คือถ้ามันบุบหรือมันถลอกหรือมันอะไรคือมันพังแล้วพังเลย มันไม่สามารถซ่อมได้เหมือนสแตนเลส อันนี้ก็คือเป็นความรู้ใหม่ ก็อยู่ใน part ที่สองก็คือเดี๋ยวขึ้นตัว ไอ ไว้บนนี้ อ่า ก็ย้อนกลับไปดูได้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะ ก็ part นี้ก็คือเราได้ทำเรื่องเคลมอ่า ส่วนต่างจากตัวรถเดิมๆโรงงานก็คือเขาไม่ได้คุ้มครองท่อแต่งของแต่งเรา เขาจะคุ้มครองเฉพาะในส่วนที่อ่าออกมาจากโรงงานออกมาจากศูนย์นั่นแหละ อ่า ถึงศูนย์จะแต่งอะไรมาให้อ่ะอันนั้นคือเขารับรับประกันโอเคนะ อันนี้คือเข้าใจตรงกันทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้ว เหมือนมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับประกันคุ้มครองไม่คุ้มครองอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเราสามารถเพิ่มเบี้ยในการอ่าคุ้มครองท่อได้ แต่ส่วนตัวตั้งแต่เราไปเปลี่ยนไฟหน้าที่ เค ที Daylight อ่ะ ก็คือเราแจ้งประกันอ่าแจ้งกับโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ของเราคือ โฟร์ Insurance ซึ่งเป็นประกันที่แถมมาจากศูนย์ แถมมากับป้ายแดงนั่นแหละ อ่า ในซองจดหมายที่ใส่กรมธรรม์อ่ะ มันเขียนหน้าซองว่า โฟร์ Insurance ส่วนตัวเราก็ add ไลน์ add เขาไป แล้วก็คือ อ่า ถ่ายเอาใบเสร็จที่เราเปลี่ยนไฟหน้ามาอะไรเงี้ย ก็ส่งไปให้เขาว่าให้เขาคุ้มครองเพิ่มนะ เราก็เพิ่มเบี้ยเข้าไป ตอนนั้นเพิ่มไปประมาณสามร้อยกว่าบาท ก็คุ้มครองไฟหน้าน่ะหนึ่งหมื่นบาท อ่าอันนี้จบ พอเราไปทำท่อมาใช่ไหม เราก็ทักเขากลับไปอีกเว้ย ว่าแบบ เออเราไปทำท่อมาปลายท่อเป็นไทเทเนียมเป็นนี้ ส่งรูปไปให้เขาดู แล้วก็บอกว่าจะทำเรื่องคุ้มครองเบี้ยเพิ่ม เหมือนตอนที่ทำไฟหน้านั่นแหละ แล้วสุดท้ายเขาบอกว่าเขาไม่รับ เขาบอกเขาไม่รับท่อ ไม่รับสติกเกอร์ ไม่รับงานคาร์บอนทุกชนิด อ่า ก็เลยแบบอ๋อเข้าใจตรงกันว่าโอเค คุณไม่รับท่อนะ คุณไม่รับอะไรพวกนี้ ถ้าเราไปแต่งมาคุณไม่รับ โอเค เราก็เข้าใจแบบนั้นใช่ไหม พอวันเนี้ย เมื่อมันเกิดเมื่อก่อนสงกรานต์ก็คือมีคู่กรณีอ่ะเขาเบรกแล้วเขาล้ม ล้มแล้วรถมันถลายมาชนท้ายเรา อ่า อย่างอย่างว่าแหละคือเราไม่มีคลิปเรา save คลิปไม่ทัน ก็คือเราเป็นฝ่ายถูก เขาเซ็นรับคู่กรณีเซ็นรับทุกอย่าง ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิดเรียบร้อย อ่าอันนี้จบเรื่องประกัน ก็คือพอวันเนี้ยเราได้ไปทำเรื่องในการที่จะ ยื่นขอเงินคืนจากค่าท่อที่เราไปซ่อมมาทั้งหมดมัน เจ็ดพัน บาท เราเปลี่ยนปลายสองข้าง เพราะว่ามันเสียหายทั้งสองข้างไง แต่เราไม่ได้เปลี่ยนหม้อพักนะ เราถอดแค่ปลาย เพราะปลายมันได้รับความเสียหาย อ่า ก็มีบิลเงินสดมา เจ็ดพัน บาท ก็เรียบร้อยก็ทำ อ่า รวบรวมเอกสารไปเบิกกับทางวิริยะ เราใช้ประกันปีที่หนึ่งคือวิริยะ ก็ เหมือนกับเอกสารที่เขาต้องใช้ก็คือมีหนึ่งบิลเงินสดที่เราไปเคลมมา เรื่องท่อน่ะ อันที่สองอ่าใบเคลมสำเนาใบเคลมที่ทางศูนย์อ่าซูซูกิจะต้องให้เรามา เนื่องจากเขาไม่สามารถเคลมจบทั้งหมดทุกรายการได้ เขาก็ต้อง ถ่ายสำเนาพร้อมประทับตายางนะ ของศูนย์มาสามสำเนาหน้าเล่มรถ สำเนากรมธรรม์เล่มรถอ่ะ เอ้ยสำเนา เล่มรถของเราที่เป็นชื่อเราอ่ะ สี่ สำเนา book bank ที่จะให้เขาโอนเงินคืน ห้าสำเนาบัตรประชาชน หกพวกรูปถ่ายตั้งแต่เหตุการณ์ตั้งแต่ชนเลยตั้งแต่รถพัง ตอนซ่อม แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้วซากอะไหล่อะไรพวกเนี้ย คือถ่ายรูปมาให้เยอะที่สุดเว้ย แล้วก็ปริ้นทั้งหมดเนี่ยรวมกันเย็บเล่ม อืม แล้วก็พอวันเอาไปยื่นอ่ะ เขาก็จะเช็คนู่นเช็คนี่คืนซากด้วยนะ เราต้องเก็บซากมาคืนเขาด้วยนะ อ่า อันนี้คือก็สำคัญแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่คืนได้ไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราเก็บซากมาเรียบร้อย คือเราพยายามเก็บทุกอย่างให้มันเยอะที่สุดด้วย เพื่อที่จะทำการคืนเงินตรงนี้ เจ็ดพันที่เราสำรองจ่ายไปก่อนด้วยเงินของเราเนี่ย เราก็อยากได้คืนถูกไหม เออ เราทำของเรามาดีๆแล้วอ่ะ อยู่ๆคุณมาชนเรา เราต้องเสียเงิน แบบจ่ายไปอ่ะ อ่า แล้วสุดท้ายพอยื่นเรื่องทุกอย่างหมดเลยเนี่ยนะ ก็ สรุปว่า เขาตีราคาเป็นท่อเดิม ฟังไม่ผิด เขาตีราคาจากท่อเดิมและหักค่าเสื่อมด้วยนะ หักค่าเสื่อมของ ของแบบระยะเวลาที่เราติดตั้งท่อมา เราจะติดตั้งมากี่เดือน เราก็เขาก็จะถามละเอียดมากว่าเนี่ยติดมาเท่าไหร่ ติดมาวันที่เท่าไหร่ ประมาณนี้เลย คือถามละเอียดเยอะแยะไปหมด แต่ก็คร่าวๆก็ประมาณเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่าคือเขาจะยึดจากอ่าราคาท่อปลายท่อเดิมว่าท่อเดิมของสวิฟแบบมันเท่าไหร่ แล้วเขาก็ตีราคามาจาก เจ็ดพัน นะทุกคน จาก เจ็ดพัน เหลือ สามพันหกร้อยสามสิบแปด บาท ใช่ เจ็บตัวเกือบครึ่งอ่ะ ดังนั้นเราก็เลยถามเขาว่า เออมันมีวิธีไหมที่เราจะไปเรียกกับคู่กรณี เขาบอกว่าอันนี้ต้องไปคุยกับคู่กรณีเอง ว่าเขาจะให้เราไหม แต่ทางประกันอ่ะ ให้ได้แค่นี้ แต่ถ้าเราจะเอา เอาเอาแบบเจ็ดพันเลยจะไปขอคู่คู่กรณีอย่างเดียวอะคือไม่เอาจากทางประกันอะเขาสามารถออกหนังสือได้นะว่าประกันอะไม่สามารถคุ้มครอง อุปกรณ์ชิ้นนี้ให้แบบให้อีกคนนึงอะรับผิดชอบ ก็คือคู่กรณีเป็นคนอ่าชำระ ค่า อุปกรณ์ตกแต่งของเรา แต่มันทุกคนก็เข้าใจใช่ไหมว่ามันยากอะว่าแบบ เขาเป็นคนผิดก็จริงอะแต่เราจะไปเอาเงินกับเขาอะมันมันมันไม่ง่ายอะ เออเราก็เลยเลือกที่จะเอาเงินกับทางประกันเว้ย อ่าสามพันหกเนี่ยประมาณสามพันหกเราก็เลือกที่จะเอาทางนี้ แล้วเราก็ขอสำเนารายละเอียดเขาว่าพี่ช่วยเอาสำเนาอะไรก็ได้อะที่มันระบุตัวเลขว่าพี่ชำระให้เราเท่านี้ และส่วนต่างอ่ะเดี๋ยวเราจะไปขอกับคู่กรณีเอง เขาก็เลยให้สำเนาใบนี้มาทุกคน มันก็เป็นสำเนาใบเคลมปกตินั่นแหละ ใบเคลมใบเดิม แต่เขาจะระบุว่า อ่า คุมราคาอะไหล่ท่อไอเสียของเดิม ก็คือแบบราคาที่เขาจ่ายมาคือสามพันหกร้อยสามสิบแปดบาท แล้วเขาก็ประทับตาประทับตายาง อ่า ของวิริยะมา ก็ประมาณนี้ ดังนั้นเราก็เหมือนกับต้องไปคุยกับคู่กรณีเองว่าส่วนต่างอ่ะ คุณ ต้องให้เรานะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ ต้องต้องหลังไมค์จริงๆ อันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับคู่กรณีเลยแล้วว่า คือกลับจากวิริยะนี่คืออัดคลิปสดๆเลยนะทุกคน ก็เพื่อแบบเหมือนเป็นคลิปนี้เป็นคลิปอธิบายเพื่อไม่ให้ทุกคนเสียผลประโยชน์ เสียรู้ประกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ เราไม่รู้แล้ว วันหนึ่งมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วแบบเราเสียผลประโยชน์ตัวเองอะ แล้วพออ่ะมีเคสหนึ่งก็คือ วันที่วันเนี้ยที่ไปคุยกับพี่ประกันใช่ไหมเขาก็บอกว่าเนี่ยเราต้องทำความคุ้มครองเพิ่มนะ เราต้องทำความคุ้มครองของท่อ เราก็บอกไปว่าพี่ ไฟขนาดไฟหน้า ยังทำเลยก็บอกไปอย่างงี้ว่าเออขนาดไฟหน้าเราอะยังทำเลย เรายังแจ้งเบี้ยเพิ่มเลยสามร้อยกว่าบาทเนี่ย ท่อเราก็แจ้งนะ เราคุยกับ Info Insurance เลยว่าเออเนี่ยเราทำท่อมาเราจะแจ้งเบี้ยเพิ่มให้คุ้มครองให้หน่อยเขาบอกเขาไม่รับ พี่ประกันถึงกับหน้าเหวออะเขาบอกเปลี่ยนโบรกเกอร์ไหมครับ คือแบบเฮ้ยเราเป็นลูกค้าเราก็เสียหายดิ แล้วแบบนี้คุณจะรับผิดชอบอะไรได้ก็คือรับผิดชอบอะไรไม่ได้ จริงๆเรามีแต่เสียกับเสีย คู่กรณีจะชดใช้ไหมเราก็ไม่รู้ จริงๆก็ฝากไว้ฝากเป็นอุทาหรณ์เลยทุกคน ถ้า แต่งอะไรเพิ่มก็แล้วแต่แจ้งเบี้ยประกันด้วยจ่ายเพิ่มหลักร้อยเต็มที่ก็หลักพันอ่ะก็ยังดีกว่าไม่แจ้งเขาเลยอะไรเงี้ยพอมันเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยยุ่งยากก็ต้องไปทำเรื่องทำเอกสารรวบรวมเอกสารเดินเรื่อง คือเราต้องทำเองเนี่ยจะเสียเวลาเสียค่าน้ำมันใช่ไหม แล้วเนี่ยได้มาครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเราจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าคู่กรณีดีเราก็ได้ถ้าคู่กรณีไม่ดีเราก็อดงี้ คือทุกอย่างมันมีความเสี่ยงมากเลยมันไม่คุ้มเลยจริงๆ ก็ฝากสำหรับคนที่แต่งรถนะรักรถแต่งรถมากๆอ่ะ อย่าลืมแจ้งประกันให้คุ้มครองของแต่งคุณด้วยนี่คือ case study เคสหนึ่งนะทุกคน อ่ะสำหรับสาม part ที่ผ่านมาขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามคลิปของเรา อันนี้คลิปนี้คือเป็นคลิปที่แบบนั่งอธิบายยาวๆเลยจริงๆแต่ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลยนะจะใต้คลิปหรือใต้ Facebook ใต้อะไรที่เราคือที่เราเห็นในคลิปเนี้ยคือคอมเมนต์ถามเข้ามาได้เลย เราพร้อมยินดีพร้อมตอบรายละเอียดยิบย่อยคือแบบใครมีเคสคล้ายๆกันอะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะสำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยฝากติดตามคลิปต่อๆไปที่จะเป็นแต่งรถหรืออะไรอีกแล้วแล้วแต่อ่ะฝากติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะจ๊ะที่ช่อง เซเว่น เซเว่น Friday นะจ๊ะทุกคน เหนื่อยพูดอยู่คนเดียววันนี้ โอเคแล้วพบกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า